สวัสดีครับ พบกับเกมเซลดากับแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ จะอยู่ในเขตระหว่างของเกรุโดะนะครับ หอคอยเกรุโดะกับ อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ของทะเลทรายนะครับ ด้านซ้ายล่างนะฮะ จุดตำแหน่งนี้จะอยู่บนตรงนี้พอดีเลยนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้นะครับเราต้องรับ quest นะครับ มันมี AI อยู่ 3 ตัวก็คุยกับใครก็ได้มั้งนะฮะ เนี่ยไอ้3ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็แล้วกันหน้ายิ้มสุดละ <laughs> เก่งฮะ ไอ้2ตัวนั้นตึงเลย มาซึรุ ก็เกิดการทดสอบนะฮะ ก็คือความอดทนนะฮะ ภารกิจนี้ก็แนะนำว่าต้องใส่ชุดกันความร้อนด้วยนะฮะ โอเค ชิเตะมิเตโมอิขอลองทดสอบดูหน่อย โอเค ตอบได้ดีมากเลยนะฮะ นี่ฮะ ทดสอบความอดทนเรื่องของความร้อนนะครับ โอเค เริ่มกันเลย นะครับ ครั้งที่1นะฮะ มันรู้สึกจะแข่ง2ครั้งมั้ง ให้เริ่ม อ๋อ เราต้องไปอยู่ตรงนู้น <laughs> โอเค เข้าใจละ อ๋อ อยู่ตรงนี้ได้เลย โอเคฮะ ให้นั่งใช่ไหม นั่ง เอ๊ะ อ๋อ เลือดลดเหรอ ลองดูใช่ แสดงว่าไม่ใช่ชุดนี้ อยู่เฉยฮะ รอ ไม่เป็นไร ให้เลือดมันลดไปฮะ <laughs> ไอ้นั่นน็อกไปแล้วนะฮะ
ミファーの祈り、
โอเค
いつでも使えるよ。
เหลือตัวกลาง <laughs> โอเค ชนะ1โอเค มึงเก่งมากเลย สุโก้ยนะฮะ ทำเสียงเหมือนเกมไอ้นั่นเลยอะ ยากุซ่า โอเคฮะ ต่อไปรอบ2นะฮะ รอบนี้รู้สึกว่าจะต้องถอดชุดอุปกรณ์หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน หรือว่ามันถอดของมันเอง อ๋อ มันถอดกันเองเลยเหรอ <laughs> โอเค มันด่าเลยนะฮะ บอก เฮ้ย มึงใส่ชุดกันไฟอยู่ไม่ใช่เหรอ ใช่ แต่ว่าต้องถอดก่อนนะฮะ ถอดครับ <laughs> ให้ รู้สึกกินยาได้นะฮะกินยา ต้านความร้อนน่าจะได้นะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่มียานะฮะสมมติว่าเราไม่มียา เอาดาบน้ำแข็งขึ้นมาด้วย เอาดาบใหญ่อะครับพวกดาบสองมืออะ เนี่ยเอาดาบสองมือขึ้นมาฮะแล้วก็ เดี๋ยวตัวเราจะติดไฟมั้ง เนี่ยพอเราตัวเราติดไฟปุ๊บเราก็ฟัน ไฟมันจะหายป่ะ ไม่หายเหรอ หรือว่าต้องชาร์จ เนี่ยชาร์จ ไฟมันจะหาย เลือดมันก็จะลดน้อยลงฮะ เนี่ย ชาร์จเอานะฮะ เนี่ย โอเคได้ เลือดก็จะลดน้อยลงครับหรือไม่ก็กินยานะครับอันนี้คือเฉพาะคนที่ไม่ได้เอายามานะฮะก็ใช้ดาบสองมือ เนี่ยอาวุธสองมือ โอเคผ่านแล้วนะแล้วก็เติมด้วยให้เต็มก็แล้วกันนะ <laughs> โอ้โหมึงเก่งจังเลยนะฮะ ผ่านเรียบร้อย ศาลเจ้าเปิดแล้ว เอ๊ะนี่มันอะไรกันเอาพวกมันก็ไม่รู้นะนี่มัน ที่ทดสอบของผู้กล้านี่นา ศาลเจ้าในตำนานประมาณนั้นนะฮะ <laughs> โอเคฮะ ไปเร็ว เข้าไปด้านในกันเลยนะฮะไม่รอแล้ว ศาลเจ้าชื่อว่าจูนิชินะฮะจูนิชิ โอเคลงไปด้านในกัน ที่นี่นะฮะต้อง เคลียร์ปริศนากันด้วยนะครับมีการทดสอบ ไม่ผ่านเลยนะ <laughs> โอเคอันนี้ใช้ ไจโรหรือจอยเซนเซอร์จอยนะฮะ อันแรกต้อง ทำให้ไฟติดทุกที่นะฮะ โอเค ก็เนี่ยหมุนจอยเอาไปเรื่อยๆฮะตัวเซนเซอร์ โอเค อีกอันนึง ได้แล้วโอเค เดี๋ยว ถอดสายจอยก่อน <laughs> สายชาร์จไว้อยู่ ต่อไปอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ <coughs> อันนี้เปลี่ยนให้มันตรงนี้ก่อนมั้ง โอเค ปรับมาตรงนี้ก่อน ได้ปะ ไม่ได้เอ้ยตก ทำให้มันยากขึ้นอีกแล้ว เอียงโอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาหีบก่อน ไปเอาหีบ สูงไปเหรอ <laughs> อะไรของผมวะ รู้สึกสูงไปฮะเอาใหม่ กระโดดแรงลม มันเชิด โอเค น่าจะได้แล้วนะ ก็ยังโหอยู่ตรงนู้นว่ะไม่ <laughs> ได้ด้วย ไม่ได้ โอเคน่าจะได้แล้วรอบนี้ นะฮะ ลมต่ำไปหน่อย อะไรวะ <laughs> เอียงเอียงอ่ะนะฮะเอียงเอียง ทำให้มันยากขึ้น ได้ไหม ไม่โอ้ สูงไป นี่ฮะประมาณเนี้ยนะ ได้ไหม ผมว่าซ้ายหน่อยดีกว่า ปรับให้มันซ้ายลงมา ดูทรงแล้วมันไม่น่าถึงนะ สูงไป โอเคใจเย็นๆนะฮะ ใช้เซ็นเซอร์ไม่ค่อยเก่งด้วย ดูทรงแล้วน่าจะได้แล้วรอบนี้ โอเค โอเคโอเคได้ โอ้ดาบเกโรโดะ2มือนะฮะไอเทมดันเต็มทิ้งอะไรดี ดาบไฟทิ้งไปเลยก็แล้วกันฮะ เราอันนี้เรารู้ตำแหน่งนะว่าเก็บที่ไหนไม่เป็นไร แล้วก็ อันต่อไปนะฮะเราต้องใช้แม่เหล็ก ตรงนี้ โอเค ต่อไปก็ โอเคประมาณนี้นะฮะตอนนี้3อันหมุนละเหลืออันนี้ เราก็กระโดดไป โอเค ได้ไหมได้แล้วเยี่ยม ทีนี้เนี่ยถ้าเราเดินออกไปอะตัวเซ็นเซอร์มันไอตัวรับน้ำหนักไม่มีใช่ไหมเราใช้หยุดเวลา นะ ระหว่างหยุดเวลาก็วิ่งไปเลยฮะ วิ่ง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 โอเคมาห้องที่3นะฮะ ห้องที่3ด้านบนมันจะมีหีบอยู่เอาหีบก่อน อันนี้บังคับนะฮะบังคับต้องหยิบ โอเค แล้วก็เอาไฟไป ไหม้ตรงนั้น แล้วก็เอาหีบลงมา เปิดหีบ เจ็บตีนเอาได้โอ้โห บวกด้วยนะตีบวกนะฮะ เอาไหนทิ้งดี หอก เริ่มโลเลละ อ่ะเอาหอกอันนี้ทิ้งก็แล้วกัน พลังสึก อ๋อพลังอันนั้นอันเก่าเยอะกว่าครับ เดี๋ยวโลเล29พลังโจมตีเพิ่ม อันนี้เราใช้ไปยังเราเช็คกัน อ๋ออันนี้เคยใช้แล้วเพราะนั้นเอาอันนี้ทิ้งแหละถูกแล้วโอเค เพราะว่าไม่รู้ว่าใช้มันมากใช้มานานแล้วหรือยังนะฮะอ่ะต่อไปก็ เอาหีบ มา วางไว้ ต่อมาเหมือนเดิมฮะก็ใช้เจ้า ห้ามโดนน้ำนะฮะ ตอนแรกก็ตรงๆไปก่อนเลยจุดไฟ โอเค จุดไฟให้ครบเหมือนตอนที่เราจุดนั่นน่ะ อันห้องแรกอะ ห้องแรกไฟฟ้าห้องนี้ไฟนะเอาโดนน้ำดับไปแล้วต้องเอียงเอียงมา โอเค ได้ปะโอเคได้ละ ทีนี้ ปล่อยก่อน ปล่อยก่อนเอ้าดับไป2อันเลยเหรอ อ่ะลองดูฮะทีนี้เราใช้หยุดเวลา ใช้หยุดเวลางั้นต้องทำละต้องให้ไว เฮ้ยไม่จุด เอ้าไม่ติดวะ เร็ว ทันไหมเนี่ย โอเคยังได้อยู่ โอเค ผ่านละ <laughs> เสียเวลาไอ้ตรงไปเปิดหีบนะโทษที มือไม่นิ่งเลยเรานะฮะตำแหน่งมองไม่ค่อยดีนะฮะสายตาไม่ดีโทษไปก็ไปงั้นแหละ ฮะผ่านเรียบร้อยนะครับก็ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ครับส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย